ศักดิ์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมวัชรพล โตมรศักดิ์โคราชชาติพัฒนา ผมมีเรื่องหารือท่านประธานหนึ่งเรื่องครับเพื่อส่งต่อไปยังท่านนายกรัฐมนตรี และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางศบคนะครับคณะกรรมการชุดใหญ่รวมไปถึงกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา สืบเนื่องจากคำสั่งศบคที่ได้ดำเนินการในการเปิดพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยว สิบเจ็ด จังหวัด ซึ่งเป็นที่น่าแปลกใจก็คือในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดที่รัฐบาลได้ประกาศเป็นเรื่องของการเปิดประเทศนั้น ไม่มีชื่อของจังหวัดนครราชสีมาครับหรือเราเรียกแค่เขตบลูโซน สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานก็เพราะว่า ในจังหวัดนครราชสีมาในขณะนี้เนี่ยถ้าพูดถึงสองอำเภอก็คืออำเภอปากช่อง และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งอำเภอเมืองนครราชสีมา ท่านประธานทราบไหมครับว่าคนที่ฉีดวัคซีนในเขตอำเภอเมืองเนี่ยเข็มที่หนึ่งถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เข็มที่สองเนี่ยถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และปากช่องเองเนี่ยเข็มที่หนึ่งถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์เศษเข็มที่สองนี่เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันในจังหวัดนครราชสีมาถ้าเราพูดถึงในเรื่องของตัวปากช่องนั้น เขาใหญ่ท่านประธานคงรู้จักดีครับ เป็นอุทยานแห่งชาติซึ่งมีผู้ท่องเที่ยวในปีปีหนึ่งเนี่ยติดอันดับหนึ่งในสาม ของทุกอุทยาน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงไฮซีซั่น ช่วงห้าวันก่อนวัน ปีใหม่นั้นเนี่ยจะมีผู้ท่องเที่ยวมากที่สุด ของทุกอุทยานคือจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าคนในสถิติปี หกสอง ครับ ผมจึงอยากจะกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังศบคครับ อีกเพียงหนึ่งเดือนนะครับก็คือเดือนพฤศจิกาไปเดือนธันวาเนี่ยจะเป็นช่วงไฮซีซั่น ผมอยากจะรบกวนท่านประธานได้กราบเรียนไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีและศบคครับได้กรุณาจังหวัดนครราชสีมาเถอะครับมีความพร้อมที่สุดที่จะเป็นหนึ่งจังหวัดในเขตบลูโซนในพื้นที่ของการนำร่องการท่องเที่ยว เพราะจะเป็นการสร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนำพาพี่น้องประชาชนนั้นนะครับได้อยู่อย่างมีความสุขในการที่ก็จะสร้างรายได้จากช่วงนั้นครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับต่อไปคุณพรเทพ